สามสี่เรื่องที่กราบเรียนท่านประธานเป็นปัญหาครับ เรื่องแรกเรื่องพลังงาน พลังงานมีทั้งน้ำมันมีแก๊สและก็ไฟฟ้าท่านประธานครับ ทุกวันนี้ราคาน้ำมันตามชาร์ตที่ขึ้นนี่สูงมากท่านประธานครับ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ไม่ต่ำกว่านี้เลยนะครับ ดีไม่ดีสองลิตรต่อร้อยนะครับ นี่คือราคาที่สูงมากๆนะครับ ผู้ที่แบกรับค่าน้ำมันเหล่านี้ก็คือพี่น้องประชาชนแบกรับพลังงานเหล่านี้พรรคประชาธิปไตยใหม่มีแนวทางเสนอรัฐบาลท่านประธานครับ รัฐบาลควรจะซื้อหุ้นของปตท.กลับคืนมาหมด แล้วตั้งเป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติ และให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนถือหุ้นบริษัทพลังงานครับ จะขึ้นเท่าไหร่สิ้นปีก็ได้รับปันผลครับท่านประธานครับ ผู้ร้องคือผู้ใช้พลังงาน ผู้รับผิดชอบคือกระทรวงพลังงานและนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับ